ถามคันไหนมีรีวิวให้ดูทุกคันเลย
เฮ้ยมี ของมันต้องมีมาดูนี่ อันเนี้ย Mu 7ที่เราคุยกันเมื่อกี้ไง อันนี้ที่มาเป็นหน้าดิสหลังดำตัวนี้ก็เป็นชุดคู่ตัวเลย Cayenne 18Z หลัง4 pot เรียงเล็กใหญ่ จานก็ OS 380 เท่ากัน ครับสีไทเทเนียม ปั๊มสี Hyperchrome จากดำเป็นดิส 32,500 1 148,000
เซ็ตกัน แล้วตัวท็อปตัวสุด
198,000
พี่จักร
ครับผม
ครับมีลูกค้าสอบถามมาอีกแล้วมีลูกค้าถามเข้ามาในเพจแล้วว่า
อ่าฮะ
เขาอ่ะเป็นรถ Isuzu Mu 7แต่เป็นตัว gen ปี 2011 12แถวๆนั้นอ่ะ
อ๋อตัวหน้าดิสหลังดำอะ Mu 7
พี่รู้ใช่ไหม
ใช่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 
เขาถามว่าพอจะมีแนะนำเขาบ้างไหมว่าสามารถใส่ตัวไหนใส่แบบไหนและมีเซ็ตราคาเท่าไหร่บ้าง
มีไปเดี๋ยวพาไปดูกันเอาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ใหญ่ๆเลยแล้วกันนะคือ Isuzu Mu 7เนี่ย เป็นรถปีเก่าซึ่ง Isuzu ได้ทำมาเป็นหน้าดิสหลังดำข้างหน้าเป็นคาลิปเปอร์ดิสเบรกแบบ2 pot ข้างหลังเป็นดรัมเบรก
อ่า อ่า
ทีเนี้ยถ้าชุดความปลอดภัยเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำดิสหลังพาโด
อ่า
สำหรับลูกค้าที่ไม่เน้นสวยงาม
ชุดเริ่มต้นได้อะไรบ้างพี่
ดิสหลังพาโดพร้อมชุดเบรกมือและแผงบังฝุ่นนะ คาลิปเปอร์พาโดผ้าเบรกเน็กเตอร์โปร สายธรรมดาสายยางน้ำมันสายน้ำมัน อันนี้คือในหนึ่งชุด
หนึ่งชุดชุดเริ่มต้นชุดนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ใช่ 32,500
32,500 บาท
ใช่พร้อมติดตั้งและรับประกัน3 ปีเต็มนะ ไม่จำกัดระยะทาง
อ๋อ และถ้าลูกค้าบอกว่า อยากได้มีหน้ามีตาขึ้นมาหน่อยมีอีกไหม
อย่างสมมติลูกค้าเปลี่ยนแม็กใหญ่มานะ
อ่า
ใส่18 นิ้วขึ้นไปหรือ18 19 20แล้วแต่ลูกค้าเลือกอยากได้มีหน้ามีตาหน่อยก็เป็นตัวนี้
อ่า
Cayenne 18Z หน้าหลัง จานก็จะเป็น OS 380ทั้งหน้าและหลังเลย
ทั้งหน้าและหลัง
ใช่
อ๋อแปลว่าจากหลังเดิมที่เป็นดัมก็จะเปลี่ยนไป
ก็เป็นดิสใช่เป็นดิสตัวนี้เข้าไปแทน
เป็น
ด้านหน้าใช้6 pot เรียงเล็กกลางใหญ่ข้างหลังก็เป็น6เป็น4 pot เรียงเล็กใหญ่
ชุดได้ครบชุดที่บอกไป
ใช่
เซตกลางนี้ราคาเท่าไหร่
148,000 บาท
148,000 บาท
ใช่พร้อมสายถักพร้อมอะไรหมดเลยนะ พร้อมติดตั้งรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเฟี้ยวป่ะล่ะ
ถือว่าแอบกระโดดเหมือนกันนะจาก 30,000 ไป 140,000
ใช่ก็กระโดดมาแสนกว่าแต่
แต่
ความปลอดภัยมันก็มีมากกว่า
แล้วถ้า ตัวสุดเลยอ่ะ
เอากระโดดขึ้นมาอีกนะกระโดดขึ้นมาอีกก็ไปเป็น New Cayenne เลย ตัวนี้6 pot ใหญ่หน้าหลัง ก็เป็น4 pot ใหญ่ตัวนี้ ผ้าเบรก Nexter Pro สายถัก Tail จานก็จะเป็น OS ไล่ขึ้นไป Delios หรือเป็น DBA แต่ราคาเริ่มต้นตัวนี้ก็อยู่ที่ 198,000 บาท
ตัวสุดของพี่ตอนนี้ราคาที่ 198,000 บาท
198,000 บาท ใช่แต่ถ้า
เฮ้ยพี่ อ่า
เรามีจานให้ลูกค้าเลือก คือราคาที่เราบอกมาเป็นจาน
อ่า
OS
อ่าครับ
ถ้าขยับขึ้นไป Delios ก็ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีก
อ่า
ถ้าจะเอาสุดจริง ๆ เลยก็ต้องเป็น DBA ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีก
อืม
ธรรมดาของถูกและดีแม่งไม่มีในโลกเว้ย
อันนี้ผมถามแทนลูกค้าหน่อย
อ่ะ
ตัวขาจับกับคาลิปเปอร์เนี่ย ลูกค้าเลือกสีได้ไหม
ได้ดี ส่วนใหญ่อ่ะ ขาเนี่ยเราจะทำเป็นสีส้ม แต่ทีนี้ถ้าลูกค้าเลือกสีอื่นก็ได้ ส่วนคลิปเปอร์เนี่ยสีตามใจลูกค้าเลย เลือกได้หมด แล้วก็สี hub ที่ลูกค้าเลือกได้
ผมถามหน่อย ถ้าเลือกสีลูกค้าเลือกสีเองอะ เปลี่ยนราคาไหม
ไม่เปลี่ยนดิ เฮ้ยเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิม
แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากให้เรา สกรีน หรือ CNC โลโก้ลงไป หรือจะ CNC เป็นแบบที่ลูกค้าต้องการ หรือจะกัดCNC ชื่อ อะไรก็ตามแต่ลงไปที่ hub ก็ไม่เพิ่มเงินนะ
ไม่เพิ่มแจ้งได้
ไม่เพิ่มแจ้งได้
อยากได้สีไหน อยากสลักใส่ชื่อหรือโลโก้
ใช่
อะไรลงไปแจ้งได้ไม่มีเพิ่มค่าใช้จ่าย
แจ้งได้แจ้งได้ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม
โอเค ถือว่าดีอ่ะสรุปไปง่ายเลย เริ่มต้น 30,000
32,500 148,000
เซ็ตกัน แล้วตัวท็อปตัวสุด
198,000
อันนี้ราคาอาจมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ปรับเปลี่ยน แล้วแต่ลูกค้าเลือกจาน
แล้วแต่ อ่า
ใช่ เพราะที่เราบอกไปเป็นราคาจานเบรก OS
อืม
ก็เป็นจาน2ชิ้นแท้ มันเป็นจานที่ผลิตขึ้นมาสำหรับใส่เบรกใหญ่โดยเฉพาะเลย
อืม
ก็ เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดอย่างเงี้ยมันก็เห็นภาพแค่เนี้ย พอดีวันนี้แม่งมี Mu 7มาคันหนึ่งพอดีเลย เพิ่งติดตั้งเสร็จเอง เดี๋ยวเราพาไปดูว่าติดตั้งออกมาแล้วอะ Mu 7ที่แม่งเป็นหน้าดิสหลังดำเนี่ย พอเป็นดิส Brembo 4ล้อแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถาม ถาม ถามคันไหนมีรีวิวให้ดูทุกคันเลีย
เฮ้ยม ของมันต้องมี มาดูนี่ คันนี้ Mu 7ที่เราคุยกันเมื่อกี้ไง
อ่า
อันนี้ที่มาเป็นหน้าดิสหลังดำใช่
หน้าดิสหลังดำ
หน้าของเดิมอะคาลิปเปอร์2 pot ข้างหลังเป็นดรัมเบรก
อ่า
อันนี้เราจัดชุด
เออ
Cayenne เข้าไปแล้ว 18Z จาน OS 380 มิล
หมายถึงตัวเซตกลางที่พี่ให้ดูตะกี้
ที่เราอยู่ข้างในใช่ใช่ใช่เซ็ตกลาง
คือตอนนี้เข้าไปอยู่ในคันนี้แล้ว
ใช่อยู่ในคันนี้แล้ว
อ๋ออย่างที่ผมถามสีมีให้เลือก
คันนี้ ใช่ นี่ลูกค้าเลือกสีเป็น Hyperchrome จะออกเงาเงาเหมือนโครเมียมหน่อย
อ่า
แล้วก็
อ่า
hub ลูกค้าเลือกเป็นไทเทเนียม
อืม
จานลูกค้าเลือกจับคู่ด้วย OS ขนาด 380 มิล ไม่หมด
อ่า
ล้อ
ล้อ
ล้อเลตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อกับเราเหมือนกัน
อืม
เลแท้นะตัวนี้นะ นี่
เฮ้ยสวยว่ะพี่เข้าเซตนี้
รัดด้วยยางโอตานิ แต่ที่เราไม่ได้จัดถ่ายรูปตั้งแต่แรกอ่ะเพราะว่าลูกค้าเอาล้อใส่ล้อกับยางไปก่อนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็รอเบรกพอเบรกเสร็จก็กลับมาใส่เบรก จะไปดูด้านหลังไปหล่อปะ
เฮ้ย แม่งเต็มเลย
เฮ้ยแม่งหล่อกว่าดำเยอะ
เฮ้ยเอาจริงคุณผู้ชมถ้าแบบว่า รถอยากจะมาอัปเกรดอ่ะเฮ้ยแนะนำพอหลังดิสปุ๊บแม่งดูเต็มแม่ง
ดูเต็มแล้วหล่อด้วย
เหมือนรถพวกซุปเปอร์คาร์อะไรกันนะ
เอ้ยมันหล่อมันหล่อตัวนี้ก็เป็นชุดคู่ตัวเลย Cayenne 18 Z หลัง4 pot เรียงเล็กใหญ่ จานก็ OS 380 เท่ากัน ครับสีไทเทเนียม ปั๊มสี Hyperchrome จากดำเป็นดิส
เฮ้ย
อย่างหล่อ
เอาเรื่องอยู่นะคันนี้
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเซเว่น
ดีร้านนี้ถามอะไรมีให้ดูมีตัวอย่างให้ดูตลอดเลย
ถามอะไรตอบได้อยากดูอะไรมีให้ดู
เออดีดี
ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Isuzu Mu 7 ตัวนี้นะครับผม ทำเสร็จแล้วไป test มาแล้วติดตั้งเรียบร้อยก็รายละเอียดก่อนส่งรถให้ลูกค้าเราก็เช็คเรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปอยากเห็นรถอะไร อยากดูความปลอดภัยแบบไหนคอมเมนต์เข้ามา ทิดอ๊อดจัดให้ครับผม คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแฟนเพจ Facebook ทิดอ๊อดหรือจะ Facebook ส่วนตัวที่จากวิทย์ก็ inbox เข้ามาถามได้ครับ ปรึกษาฟรีครับยินดีให้คำปรึกษา สนใจอยากดูชิ้นงานจริงก็ search Google Map พิมพ์ว่าทิดอ๊อดเลยครับผม มันจะพาไปถึงหน้าร้านเลย คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ